นี่เชื่อไหมคือทุกครั้งเนี่ยก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยพี่เนี่ยนั่งลุ้น
ว่าเขาจะเปิดเพลงอะไร
ว่าวันนี้เขาจะเปิดเพลงอะไร เออ
วันนี้นี่ลุ้นเพลงอะไรรู้ไหม
อะไร
เขาจะจูบอ เขาเลิกบ่ได้ ถ้าคนมันหักหมดใจ
เพลงอะไรอ่ะ
ไปแล้วกำลังดังไง
หึ เหรอ
รักต้องมีสองคนหรือรักควรมีสองคนนี่แหละ
โอ้ตายละฉันนี่ไม่อินเทรนด์เลยเนี่ย
<laughs> ไม่วัยรุ่นเลยแต่ที่แน่ๆวันนี้วัยรุ่นกำลังดูอยู่นะคะสำหรับ
โอ้
มูเฟสต์ by Hug Radio สดที่นี่นะคะไทยชัยโย
ครับผม
68 ทุกช่องทุกกล่องนะคะแล้วก็อาตเมอร์โดยพวกเราทีมงานคลื่นหมีน่ารัก
อ่า
HugRadio ผู้นำวิทยุลูกทุ่งออนไลน์สมบูรณ์แบบเจ้าแรกของเมืองไทยแล้วเราก็จับมือเป็นพันธมิตรกับทางไทยชัยโย 68 ด้วยค่ะ
ครับผมแล้วก็ทักทายประชาชนชาวไลฟ์สดด้วยนะฮะ
ค่ะ
ที่กำลังติดตามชมถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook อยู่ในขณะนี้นะครับผ่านทางเพจของนายห้างไทยชโยนะฮะ
ค่ะ
ฝากแชร์กันด้วยนะครับผม
แชร์เยอะๆเลยทุกคนที่แชร์วันนี้เราจะมาดูดวงให้นะคะเราจะมาดูดวงให้ฟรีๆปกติมีค่าครู
ครับ
วันนี้จะเป็นเรื่องราวของตัวเลขเหมือนเดิมเพราะว่าเก๋เป็นดีเจนักเลขศาสตร์นะคะทีนี้วันนี้ที่ผ่านมาเรามีทั้งเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบ้านเลขที่บ้างนะคะแต่หนึ่งตัวเลขที่เรายังไม่เคยพูดถึงกันเลยก็คือตัวเลขท้ายบัตรประชาชน
เอ อนี่แหละนี่แหละ นะเป็นสิ่งที่มันผูกพันตัวเราเหมือนกัน
มันบอกได้ มันกำหนดเราตั้งแต่เกิดเลย
ครับ
นะคะซึ่งใครอยากจะให้ดูเลขบัตรประชาชนได้เพราะว่าเลขบัตรประชาชนมันไม่ได้แค่บ่งบอกระบุตัวตนของเราในทางชีวิตปัจจุบันในทางราชการนะ
อ่า ครับ
ในทางเลขศาสตร์มันสามารถกำหนดชะตาชีวิตของเราบ่งบอกเราสามารถไปดูคนอื่นๆได้ว่าเลขท้ายบัตรประชาชนเขาเป็นอย่างเงี้ย
อืม
บ่งบอกว่าเขาเป็นคนยังไงหรือ
เพราะมันมาแบบมันมาพร้อมกับตัวเราตั้งแต่เกิดเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
รวมถึงตัวเราเองเนี่ยมีเลขท้ายบัตรประชาชนเนี่ยเป็นยังไงซึ่งมันกำหนดไม่ได้ ฟ้าส่องมาแหละอันเนี้ยเพราะว่าเราจะกำหนดไม่ได้
เปลี่ยนก็ไม่ได้นะ
เปลี่ยนก็ไม่ได้แต่
อืม
เราสามารถรู้เท่าทันเลขท้ายบัตรประชาชนของเราเพื่อที่เราจะได้ระมัดระวัง
อ่า ครับ
ในสิ่งที่เราต้องระวังและก็สามารถที่จะแบบแก้ไขป้องกันหรือเสริมในสิ่งที่เลขท้ายเราดีให้ดียิ่งขึ้นอันนี้เป็นข้อดีของการดูดวงหรือว่าดูตัวเลขนะคะ
ครับ ครับ และ อ่า แล้วก็จะได้รู้ถึงคนอื่นด้วยไง
ใช่
นะ
ว่าเขาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นส่งมาเลยนะคะวันนี้ใครที่อยากให้ดู
เออ
เลข ท้ายบัตรประชาชนมานะคะส่งมาเลยทาง
ครับ
SMS หมายเลข
4221177ครับขอเฉพาะ3ตัวท้ายเท่านั้นนะฮะเลขบัตรครับ
วันจันทร์อังคารพุธมาด้วย
เกิดวันไหนจันทร์อังคารพุธแล้วก็ตามด้วยเลขที่3ตัวท้ายของบัตรประชาชนคุณนะฮะ
ค่ะ 3ตัวเท่านั้นนะคะ
ครับผมไม่ต้องส่งมาหมดนะ
ค่ะส่งมาแค่3ตัวนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าอันนี้เดี๋ยวจะปลอมแปลงอะไรกันได้นะคะ
ครับ ตอนนี้ผมเห็นทีมงานของเราควักบัตรออกมาแล้วนะฮะ
ควักบัตรกันมาเพราะเมื่อกี้นี้ดูให้ไปคนหนึ่งเดี๋ยวจะบอกก่อนว่าเพราะว่าอันเนี้ยเรา จะวิเคราะห์ให้
ครับ
เป็นลายตัวเลขเลยแต่ในช่วงที่รอส่งกันเข้ามาเนี่ยนะคะ
ครับ อืม
มาดูกันค่ะว่าทำไมตัวเลขบัตรประชาชนถึงมีผลกับเรา
ยังไง
ยังไงบ้างคือในตามทั้งหมดเราจะมีเลขบัตรประชาชนทั้งหมด13หลัก
ครับ
x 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 ไปอย่างของเก๋3ดูมา
อ่า
ลงท้าย164
อ่า
อย่างเงี้ยคือมันก็จะมีตำแหน่งที่หนึ่งก็จะหมายถึงว่าประเภทบุคคลอะไรในทางราชการนะตำแหน่งที่2ถึง5เป็นรหัสของ
ครับ 13หลัก
สำนักทะเบียนนู่นนี่นั่น
อ่าครับ
แล้วก็ในทางราชการเนี่ย3สุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นแบบว่า อย่างหลักที่13จะเป็นตัวเลขตรวจสอบความถูกต้องของหลักที่12อีกทีหนึ่ง11 12หมายถึงลำดับที่ของบุคคล
ครับ
ในแต่ละกลุ่มประเภทหมายถึงในใบสูติบัตรอย่างเงี้ยนะคะ
เนี่ยฮะมีรู ปตัวอย่างขึ้นมาให้ดูหน้าตาของบัตรประชาชนทั่วๆไป
คือทุกตำแหน่งเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดเลยว่าแปลว่าอะไรบ้างนะคะหลักที่2ถึงหลักที่5หมายถึงรหัสของสำนักทะเบียนซึ่งพวกนี้เราไม่ต้องไปรู้ก็ได้ในตอนนี้ไปหาอ่านเอาได้มี
อ่า
แต่ในสิ่งที่ไม่มีก็คือการวิเคราะห์นะคะว่า3ตัวหลังเนี่ยบ่งบอกอะไรบ้าง
ครับ
ตัวเลขสุดท้ายเห็นไหมคะที่เขาวงกลมเอาไว้ x x x
3ตัว ท้ายนะฮะ
ตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่บ่งบอก ตัวเลขที่บ่งบอก ความเป็นตัวเรานิสัยใจคอจิตใจสิ่งที่แสดงออกหน้าที่การงานสภาพแวดล้อมรอบตัวเรา
หมายถึงท้ายสุด
ใช่ตัวสุดท้ายตัวที่ 13จะเป็นการวิเคราะห์ในเรื่องของปัจจุบัน
โอ้ ครับ
หรือสิ่งที่คนอื่นเห็น
โอ้
สิ่งที่คนอื่นเห็น
คนอื่นมองเข้ามา
ใช่คนอื่นมอง
และเห็นว่าเราเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะเป็นสิ่งที่คนอื่นมองว่านั่นคือเลขที่13นะคะส่วนตัวที่12ก็คือตัวที่
อืม
รองจากตัวสุดท้ายนะคะ
ครับ
อันนั้นจะเป็นสิ่งที่ ซ่อนลึกๆนิสัยใจคอความเป็นตัวเราซ่อนอยู่ลึกๆอยู่ในตัวเราแต่ละคนที่คนอื่นอาจจะเห็นหรือไม่เห็นก็ได้
เออ ครับ
คนสนิทอาจจะรู้แต่คนที่ไม่สนิทไม่รู้
อืม เออ
บางทีบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยมีสิ่งนี้ซ่อนอยู่ในตัวเลขที่
โอ้โห
12นะคะ ส่วน ตำแหน่งที่
ถัดเข้ามา
ถัดเข้ามาตำแหน่งที่3จากสุดท้ายก็คือตำแหน่งที่11 นะคะตัวนี้จะเป็นตัวขยายความเป็นการเอามารวมกับภาพรวมวิเคราะห์เพิ่มเติมขยายผลของตัวที่12กับ13 แล้วก็เอาเลขตัวที่11เนี่ย
ครับ อืม
มาเป็นตัววิเคราะห์ขยายผลขยายความรองรับหรือว่าเอามายืดหยุ่นได้ในบางกรณีแล้วแต่ว่าคู่เลขมันออกมาเป็นยังไง
ครับ อืม
แล้วก็ในแต่ละตัวเลขเนี่ยมันก็จะมี ตัวแทนของความเป็นคนยังไงเป็นตัวแทนของลักษณะของ ตัวเลขนั้นๆที่ถูกกำหนดด้วยพลังของหลักเลขศาสตร์
ครับ
ซึ่งละเอียดนะตรงนี้ถ้ามีใครส่งมาจะได้แบบดูเป็นตัวอย่างให้ได้อะเอาง่ายๆนะคะอย่างเลข0ลงท้ายจะเป็นคนฉลาดโปรเจกต์เยอะชอบทำอะไรต่างๆนานาคนที่มีเลข 1ลงท้ายนะคะอันนี้เฉพาะเลขท้ายนะเลขตัวที่13ก็จะเป็นคนที่มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตชอบเป็นผู้นำ
อืม ครับผม
ลักษณะเหมือนพระอาทิตย์นะคะส่วนใครที่เป็นเลข2นี่ใจอ่อนมีเมตตาใจดีมีเสน่ห์มีความรักไม่จบไม่สิ้นนะคะแต่ว่าเป็นคนไม่เด็ดขาดข้อ3ต้องทำทุกอย่างด้วยเลข3ต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะพึ่งพาใครไม่ค่อยได้แล้วก็ไม่ชอบพึ่งใครด้วยนะคะส่วนคนที่เป็นมีเลข4ปิดท้ายจะเป็นคนที่ยุติธรรมนะคะยุติธรรมพูดเก่งแล้วก็
ครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เป็นคนชอบทำธุรกิจ
ตอนนี้มีเบอร์หนึ่งเข้ามาแล้วเมื่อกี้พูดถึงเลข4
ครับ
อันนี้เลข5ปิดท้ายพอดีเลย
เลข 5ปิดท้ายเนี่ยเป็นคนที่
นะฮะ สามตัวท้ายคือ385คนนี้เกิดวันอังคาร
คนนี้เกิดวันอังคารนะแล้ว385นี่นะอยากจะบอกว่าเป็นคนที่แบบ ภายนอกอะดูเหมือนเป็นคนแบบ เป็นคนใจดีเป็นคนชอบใจบุญ
อ่า
เป็นคนมีเหตุผล แต่ลึกๆแล้วในใจที่ซ่อนอยู่เขาก็เป็นคนที่ชอบลุ่มหลงชอบความแบบ ชอบปาร์ตี้ชอบความแบบว่า
ความสำราญ
รื่นรม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นคนแบบขยันนะคนนี้เป็นคนขยันขันแข็งหุนหันพลันแล่นนิดนึงนะคะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบจะเข้าวัดอย่างเดียวเขาเป็นคนที่แบบว่า
ครับ อืม
เป็นคนเทาๆวัดก็เข้าเหล้าก็กิน
วัดก็เข้าเหล้าก็กินเออ
อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้คือ
ครับผม
385นะ ส่วน เลข5เนี่ยมันก็จะเป็นเลขของเทพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของสติปัญญาใครที่ลงท้ายก็จะเป็นคนที่แบบเนี่ยค่ะเป็นคนที่มีบุญเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนที่ดูใจดีมีสติปัญญาดี
ครับผมท่านต่อมาฮะเกิดวันจันทร์นะครับผม3ตัวท้าย129
คนนี้ค่ะเลข9ลงท้ายนะคะจะเป็นคนที่แบบมี อำนาจมีชื่อเสียงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วก็จะทำอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศหรือว่าเกี่ยวกับพวกไอที
ครับ อืม
ได้ดีนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ทำบุญเห็นผลไว
โอ
ทำชั่วก็เช่นกัน
้ ครับผม
เลข29อยู่ตรงท้ายเนี่ยนะคะคือในความที่เขาดูเป็นคนสงบนิ่งไม่ยุ่งกับใครนะคะแต่เขามีเลข2อยู่ในตำแหน่งนี้นะคะก็คือเขาจะเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนใจดีมีเมตตา
อืม ครับ
ถ้าใครขอยืมตังค์เนี่ยได้เลย
โอ้ดีดิ
ใจดีเพราะว่าเงินหาเงินเก่งด้วยลงท้าย29เป็นพลังหมุนเวียนเงินดี
เออ อ๋อครับ
นะคะแต่ก็จะแบบว่ามีความแบบชอบความเป็นผู้นำไม่ยอมใครแล้วก็จิตใจจะแบบ ค่อนข้าง เปลี่ยนแปลงง่าย
อืม
นะคะ129
อ้าวต่อเลยครับเกิดวันจันทร์ฮะ333โอ้โหตองสามมาเลย
โอ้โห เลขสวยแต่คนนี้มั่นใจว่าใจร้อนมากๆแน่นอน
โอ้โห
มีความแบบเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดใจร้อนพร้อมไฟ ขยัน ไม่ยอมแพ้
ฮะ
ไม่ยอมใครแล้วก็มุทะลุดุดันจะต้องทำอะไรให้สำเร็จด้วยตัวเอง
อืม ครับ
คนนี้เป็นคนอย่างนี้แล้วก็ใจร้อน วู่วามนะคะอันนี้ข้อดีก็คือตรงอย่างนี้ค่ะเป็นคนที่แบบไม่ต้องหวังพึ่งใครเพราะว่ามีพลังในตัวเองเยอะแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็อารมณ์ที่มันเสียง่ายมันอาจจะทำให้กระทบกระทั่งกับคนรอบข้างได้ง่ายค่ะ
อ่า ความใจร้อน ครับผมนะฮะส่ง SMS มาครับSMS ของทางรายการนะฮะ 4221177 ครับผม
โอ้ feedback ดีเนาะในเรื่องของ
หมายเลขต่อไป3ตัวท้าย997ฮะเกิดวันศุกร์
โอ้โหคนนี้นี่นะจะบอกว่าพรั่งพร้อมบริบูรณ์เกิดวันศุกร์ด้วยแล้วลงท้าย997ด้วยนะคะ โอ้วันนี้ SMS เยอะมากๆเลยค่ะทาง 4221177 ดีใจมากๆเลยขอบคุณค่ะเข้ามาดูเลขบัตรประชาชนกันนะ
เออ
997เนี่ยคือวันศุกร์แน่นอนเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนมีเงินหาเงินเก่งนะคะแล้วก็ 99นี่ก็เป็นเลขของความสำเร็จมากๆเลยนะคะ
ครับ
เขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแน่นอนแหละนะคะ
อืม
97นะคะเลข7มันอาจจะเหนื่อยหน่อยดูไปเป็นคนแบบว่าเหนื่อยอุปสรรคเยอะเครียดแต่จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อมาอยู่รวมกับเลข9แล้วเนี่ยจะทำให้เขาเป็นคนที่วางแผนอนาคต ได้แบบรอบคอบ เป็นคนที่อนาคตรอบคอบประมาณว่าเลขลงท้าย97เนี่ยยิ่งแก่ยิ่งรวย
โอ้โห
ปัจจุบันลำบากไปก่อนได้ไม่มีปัญหาแต่ว่ายิ่งแก่ยิ่งรวยเพราะคุณเป็นคนที่วางแผนการใช้เงินในอนาคตได้ดีมาก
ครับผม ทางไลฟ์สดนะฮะทางแฟนเพจนะครับก็อย่าให้น้อยหน้าเนาะ
อ่ะฮะ มาเลย
วันนี้ SMS ของทางรายการเยอะมากเลย
แล้วก็อยากจะบอกว่าอันนี้มันก็จะเป็นการดูดวงแบบคร่าวๆได้อะเนาะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูแบบเจาะลึกทั้งเลขเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถทะเบียนบ้านการแก้ดวงเสริมดวงเสริมบารมีอย่างบางคนมีเลขที่เป็นกาลกินีอยู่ในเบอร์โทร
นะฮะคึกคัก อ่า ครับผม
มีเลขกาลกินีอยู่ในทะเบียนรถเราจะมีวิธีแก้ให้นะคะโดยใช้พุทธคุณนะคะอย่างถูกต้องนะคะติดต่อได้ที่
ใช่
มูเฟสนะคะเพจ มูเฟสนะคะ
นี่ครับช่องทางการติดต่อของเรานะฮะมีทั้ง
ที่ขึ้นมา
LINE มีทั้ง แฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็มีทั้งเบอร์โทรศัพท์นะฮะแล้วแต่ท่านสะดวกเลยแต่ว่าติดต่อมาหลังรายการจบแล้วนะ
หลังรายการจบนะ เบอร์โทร 0986326461
ครับผม
อันนี้รบกวนเป็นหลังจากที่ รายการจบแล้วเราแจ้งทางแอดมินนะคะว่ามาจากไทยชัยโยจะได้ค่าครูเรทราคาพิเศษเลยนะคะจากปกติ
ครับผม อ่า
499 เราจะถ้ามาจากไทยชัยโยเราคิดค่าครูไว้ทำบุญแค่ 199 เท่านั้น
ครับ
ค่ะ
อันนี้ขอเคลียร์นิดนึงคือถ้าการดูดวงนะครับผ่านมาทาง SMS ของทางรายการในขณะที่เราออกอากาศสดเนี่ยเราดูให้ฟรี
ดูฟรีเลย
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดหลังรายการเนี่ยเราก็มีค่าครูนิดหน่อย
ใช่ใช่ค่ะมีค่าครูมันต้องมีอ่ะเพราะว่ามันเป็นกฎกติกาของวิชาชีพเหมือนทุกอย่างอ่ะเนอะเราไปหาหมอหมอก็คิดเงินอย่างนั้นแหละ
ครับ ค่าตรวจ
ค่าตรวจค่าอะไร
มันก็ต้องมีนะฮะ
นะคะอ่ะ
นะครับนี่
มาดูต่อ
ทาง ไลฟ์สดทางแฟนเพจมีเข้ามานะฮะ
ค่ะมา
เดี๋ยวขอทักทายทางไลฟ์สดหน่อย
สวัสดีทุกท่านค่ะฝากแชร์ด้วยนะ
คุณเพญยเลียซินดี้แหมชื่อฝรั่งจังเลย
ค่ะ ชื่อพอจังเลยอ่ะฮะ
เกิดวันพุธครับ3ตัวท้าย 410 ครับ
410เป็นคนฉลาดนะคะชอบคิดอะไรแปลกใหม่เหมือนกับแบบว่าเป็นเลขของนักวิทยาศาสตร์อะเลขศูนย์ที่อยู่ตรงท้ายนะคะเป็นคนที่จะคิดอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาคิดอะไรไม่เหมือนคนอื่นเป็นคนที่ล้ำมากนะคะแล้วก็ลึกๆที่ไม่มีใครรู้หรือตัวเองรู้อยู่คนเดียวก็คือว่าเป็นคนที่แบบชอบความยิ่งใหญ่อยากเป็นหนึ่ง้
โอ
ทำอะไรเล็กๆไม่เป็น
อ่า
ถ้าเป็นเจ้าโปรเจกต์ก็จะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะคือ
เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบ
ใช่ประมาณนั้นนะคะ
อ่า ครับ นี่นะฮะคุณเพญยเลียมาดูทาง SMS กันต่อ 901 วันพุธครับ
คนนี้ก็จะเป็นแบบว่าเบื้องอันนี้สลับกับคนเมื่อกี้นะคนนี้พอเบื้องหน้าที่คนอื่นเห็นเนี่ยก็คือเป็นคนที่แบบว่าดูเหมือนจะใจร้อนเจ้าอารมณ์ยิ่งใหญ่เป็นคนที่แบบรักความก้าวหน้ารักเกียรติรักศักดิ์ศรีมากๆ
ครับ
แต่ลึกๆเบื้องลึกในใจของเขาเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ชอบคิดชอบอะไรที่มันแบบว่าดูแปลกใหม่ขึ้นมานะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบสร้างสรรค์แล้วที่สำคัญคือเขาอะถ้าเขาคิดหรือเขาทำอะไรเขาจะไม่คิดไม่ทำอะไรที่มันแย่เพราะว่าสิ่งที่จะควบคุมความคิดกับการประพฤติของเขาก็คือมีเทพมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีคุณธรรมคอยค้ำเขาอยู่นะคะคนนี้
ครับ อ่า
ต้องระวังแค่เรื่องของความ อารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงง่ายเท่านั้นนะคะ
ครับผม มีมาอีกไหม310 นะฮะเกิดวันจันทร์ครับ
310 คนที่ใจร้อนใจร้อนมากๆเลยค่ะแต่ว่าก็คือในความใจร้อนนั้นก็จะเป็นคนที่ชอบคิดอะไรแปลกใหม่อยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นคนที่เจ้าโปรเจกต์เหมือนกันนะคะชอบทำอะไรที่แปลกใหม่คนอื่นคิดไม่ทันนะคะต้องระวังแค่เรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็
อืม
อารมณ์อย่าให้มันอยู่เหนือเหตุผลเพราะว่ามันฟุบฟับฟุบฟับมีทั้งมฤตยูแล้วก็มีทั้งอังคารอะ
โอ้โห
มฤตยูกับอังคารก็คือเป็นความมฤตยูผสมกับความแบบสงครามอ่ะก็เลยต้องระวังเรื่องอารมณ์ค่ะ
ครับ อ่านะครับ
คือดีในแง่ความรวดเร็วสมองแล่นอะไรเงี้ย
ครับ656วันจันทร์
โอ้โหคนนี้อยากจะบอกว่าเขาเกิดมาบนความเพรียบพร้อมนะคะมาบนความเพรียบพร้อมมีทรัพย์สินมีต่างๆนานาเนี่ยรอเขาอยู่รออยู่ตั้งแต่เกิดเลยอารมณ์ว่าจริงๆแล้วเกิดบนกองเงินกองทองก็ว่าได้นะคะเป็นคนที่ผู้ใหญ่รักเมตตามีทั้งเสน่ห์แล้วก็มีทั้งสติปัญญา
อือหือ ครับ
ชีวิตค่อนข้างราบรื่น ดีเลยค่ะ
นะโอ้โหคนนี้สุดยอดเลยนะฮะ
ค่ะผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่รัก
ดีมาก
639วันพุธ
วันพุธเป็นไงครับ
639วันพุธนะคะคนนี้เป็นคนที่แบบเลขกวนอูปิดท้ายเป็นยังไงล่ะดีมากเสน่ห์สุดยอดคือถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์นะปิดท้ายด้วย639
อืม
936 396 9 639เนี่ยคือดีมากๆนะคะ
ครับผม
เป็นเลขที่ดีแบบไตรลักษณ์เลยนะคะก็คือทั้งสติปัญญา
อืม
ทั้งเรื่องของเงินทองเสน่ห์สุขภาพดีหมดมีความขยันหมั่นเพียรแล้วก็แบบตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้ดีมาก
ครับ
มักจะตัดสินใจได้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำถูกต้องค่ะแล้วเป็นคนมีเสน่ห์พูดจาดีมีคนรักใคร่
อืม
เงินเข้าไม่ขาดสำหรับคนที่มีเลขนี้นะคะอันนี้คือดีมากๆเลย
โอ้โห ย้ายมาดูทางแฟนเพจนิดนึงฮะ
เดี๋ยวมาต่อ ค่ะ
วันนี้แฟนเพจก็คึกคักนะฮะ
ค่ะ
พี่นางเย็บผ้า
อ่าฮะ
เกิดวันจันทร์ค่ะ904
904เป็นคนที่แบบว่าเบื้องหน้าเนี่ยเห็นคนที่อื่นที่เห็นเนี่ยเขาจะเห็นว่าเราพูดเก่งพูดเยอะทำธุรกิจเก่งนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบ มีสัมผัสพิเศษมีอะไรต่างๆนานานะคะแล้วก็แต่ลึกๆเราก็จะเป็นคนที่แบบมีความคิดที่ก้าวหน้าก้าวไกลนะคะสามารถที่จะแบบ สัมผัสกับอะไรบางอย่างที่ได้รู้ในเรื่องที่ คนอื่นไม่รู้แล้วเราก็ไปรู้ทั้งที่เขาไม่เล่าหรือบางทีอยู่ใกล้ๆเขา
เหมือนแบบมีเซนส์ป่ะ
เขาก็อยากจะเล่ากับคนนี้เหมือนมีเซนส์มันเป็นเหมือนแบบถ้าไม่ได้เย็บผ้านะพี่
เหมือนแบบมีเซนส์
ทำงานเป็นนักสืบหรือว่าเป็นแบบสอบสวนสืบสวนอะดีมาก
โอ้โห
เพราะจะได้รู้เลขเนี้ยมักจะได้รู้ความลับของคนอื่นโดยที่ไม่ตั้งใจอยู่เสมอ
ชอบมีคนนู้นคนนี้มาเล่าให้ฟัง
สังเกตดูสิ
เออ
โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันในช่วงหน้าเพราะตอนนี้ขอพักโฆษณาสักครู่หนึ่งนะคะกับ
นะฮะ
มูเฟส by Hug Radio อย่าลืมส่ง SMS มานะจ๊ะ
ครับผม
ใครนั่น ฉันกับใครอยู่